Uni oil ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสุขภาพ เสริมการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย และยังมีกระบวนการ Syrnix ที่มีส่วนช่วยเพิ่มการดูดซึม ให้สารสำคัญของสารสกัดออกฤทธิ์ได้นานขึ้น นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติที่ดูแลสุขภาพทั้ง สี่ ด้าน ด้านที่ หนึ่ง ต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื้น สารสกัดจาก astaxanthin grapeseed oil avocado oil ด้านที่ สอง ลดระดับไขมันในเลือด มีส่วนช่วยลดไขมันเลว แอล ดี แอล เพิ่มไขมันดี เอช ดี แอล ลดความเสี่ยงการเกิดโรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง ความดันโลหิตสูง สารสกัดจาก rice germ oil olive oil black sesame ด้านที่ สาม กลุ่มที่มีโอเมก้า สาม หก เก้า มีส่วนช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง ลดการเสื่อมสภาพของสมอง สารสกัดจาก sacha inchi oil evening primrose oil flaxseed perilla oil ด้านที่ สี่ มีส่วนช่วยเรื่องระบบลำไส้ เรื่องแก้ท้องอืด เรื่องระบบย่อยอาหาร สารสกัดจาก fingerroot turmeric เพราะการป้องกันย่อมดีกว่าการรักษา ตัวช่วยดูแลสุขภาพ Uni Oil